สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมข่าวแรกเลยนะครับ ที่อำนาจเจริญสถานีตำรวจภูธรปะค้าวนายตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ มีพันตำรวจโทประชาแสนโบราณสารวัตรใหญ่ พร้อมด้วยตำรวจชุดจิตอาสา มีพันตำรวจตรีสำราญเต็มใจ ได้ <coughs> นำชุดจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้านบาก ตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ครับชุมชนก็ <laughs> มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมกันพัฒนาตกแต่งภูมิทัศน์ ถนนหนทางต้นไม้ที่ยื่น <laughs> ออกมาตามถนนเพื่อให้ครับมีความปลอดภัยในด้านสัญจรไปมาครับชุมชนก็ ยิ้มนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุมชน โดยสถานีตำรวจภูธรปะค้าวนี่ก็จะไป แทบทุกหมู่บ้านในชุมชนที่เขตรับผิดชอบครับก็สร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนอบอุ่น